ขอต้อนรับเข้าสู่ Wachi Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Heroes of the Storm อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเล่น D.Va นั่นเองนะครับ ให้ดูกันนะ เป็น Quick Match นะครับ อันนี้ Quick Match เล่นแบบ Solo นั่นแหละ ผมกดเป็นคนเดียวนะครับ ก็จับตี้มาเจอ มาดู line up กันเลยดีกว่านะครับ ตัวผมเป็น D.Va นะครับ ผมอยู่ทีมสีน้ำเงินนะครับ ทางด้านซ้ายมือ มีซินวานัส เซราตุน ลีโอลิก แล้วก็อาราลักนะครับ ไม่มี support เลยนะ เป็นแท้งแล้วก็ damage นะครับ ทีนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับ มีเชน โนวา ซอนยา เดียโบร แล้วก็ลีมิงนะครับ ต่างฝ่ายต่างไม่มี support นะครับ ทีนี้ ก็ต้องวัดที่ตัว damage แล้วนะครับ เพราะว่า line up เนี่ยถือว่าสูสีทีเดียวนะ มีตัว damage เหมือนกันนะครับ มีตัว stealth เหมือนกันนะ ฝั่งเขาเป็นโนวา ฝั่งผมเป็นเซราตูนนะ แล้วก็ตัว damage จัดๆแต่ฝั่งเขาน่าจะเป็นทางด้านของลีมิงนะครับ แล้วก็ซิลวานัสนั่นเองนะ ฝั่งผมนี่มีอาราลักเห็นว่า skill มัน rework ใหม่นะครับ ซึ่งผมไม่ทราบข้อมูลเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ดูไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอะไรยังไงนะ เพราะว่าทาง ฮีโร่ของทางฝั่งของ StarCraft เนี่ย ผม ไม่
I would prepare for your ceaseless
ได้มีความชื่นชอบคนหรือว่านิยมเป็นส่วนตัวแต่ประการใดนะครับ เลยไม่ได้เล่นสักตัวเลยนะ <laughs> เลยไม่รู้ข้อมูลของเขากันเลยทีนี้เอง ก็ช่างมัน แต่จากที่โดนศัตรูเล่นมาเห็นว่ามันก็จะเก่งอยู่เหมือนกันนะสำหรับอาราลักนะครับ
Can we take a selfie?
ยืนเรียนได้ตัวคนเดียวก็น่าจะยืนเรียนได้อยู่อะมี ความสามารถในการ lifesteal นู่นนี่นั่น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ talent แรกอัพเป็นอะไรดี
5,
เดี๋ยวนะ
4, 3, 2,
เอานี้แล้วกัน
1.
<coughs> ผมเอาเป็น boost โดยที่ไม่ได้ต่อสู้เนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ เอาไว้ใช้ในการ เดินทางของเรานะครับ เพื่อที่ให้มันสะดวกมากขึ้นนะ
D.Va, moving
ทีนี้ต้องดูตัว stealth ฝั่งตรงข้ามมาหรือยังมาแล้วมาแล้ว ช่วยเดี๋ยวกระตุก <laughs> ช่วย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 ได้แค่นี้จริงๆที่เหลือตัวรอดเองนะ ไปละกูไปละอย่าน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 ะ โอ้โหโนว่าก็มา เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไม่เอาไม่เอา ปึ๊บไม่ได้กินหรอกโอเคโอ้ย ต่อฮะ โอเคตอนนี้เป็นเรื่องของการแยกย้ายกันเข้าเลยละ
In my crosshair.
โนว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ทีนี้ไม่รู้ผมพังเลนก่อนนะ ต้องไปช่วยข้างล่างครับ ถ้าอยากจะพังเลนจริงๆนะครับ เพราะว่ามีซินวานัสนั่นเอง
Stop me.
ก็ไปเลยแล้วกัน <coughs> ทีนี้มองดูรูปเกมเนี่ย ตอนนี้ฝั่งเรามีความสามารถในการดันบ้านที่พอสมควรนะ ผมน่าจะเล่นสายที่ว่าระเบิดตัวตายแล้วได้ damage แรงขึ้นนะครับ ถึงแม้จะไล่นานก็ตามนะครับ ด้วย talent ที่ ทำให้ต้องไล่ท่า Self Destruction เนี่ยถึง 7 วินะครับ แต่จะระเบิดแรงขึ้น 50% ซึ่งจะเน้นเอามาใช้กับป้อมนะครับ โดยเฉพาะเลย โอ้โดนงัดตายไปหนึ่งแล้วแย่จัง <laughs> อะไรเรายืนให้ยิงก็ยิงนะ ข้างกำแพงหน่อยไอ้เดี๋ยวตุกผมก็ตุกไประยะระยะ
Roger.
<coughs> แล้วก็โอ้ต้องขึ้นมาเอาไอ้นั่นด้วย ไปก็ไป มีคนจะไปช่วยกันไหมอ่ะ ตรงนี้สินะ โอเค โอ้ย โอ้ไม่รอกันหน่อย จะเก็บพอร์ตน่าจะรอผมสักนิดหนึ่งนะ ข้างบนนี้แบบโดนลูดรัวๆนะครับโคนแม่งสักทีดิ นี่เนี่ย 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย มาช่วยกันก่อนเด้ <laughs> โอ้ย ทิ้งกันเลยเว้ย มีใครมาช่วยอีกไหม สองคนนี้ไม่ไหวเนี่ย เอ้ยแต่ยิงเก็บเกตก่อนแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตับตุบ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 ตับยิงเก็บเกตครับ ยิงเก็บเกตยิงเก็บเกตครับ รู้นะว่าคิดจะทำอะไรอยู่ ไอ้ไม่รอดแล้วเรา ไม่รอดแล้วเรา อู้ชาร์จไม่โดน อู้งัดไม่โดน รอดไปฮะ หรือว่าเขาไม่ได้เล็งผมอยู่แล้วก็ไม่รู้นะ ได้หนึ่งได้หนึ่งว่ะ ได้หนึ่งว่ะ ร่างคนนี่ยิงแรงนะครับ ทำไปเล่นไปนะ ปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปัก ฝั่งเขาโนวาหาย โนวาหาย กูถอยกันละ อัพอะไรได้อีกวะ เอาชาร์จ ultimate เร็วขึ้นครับ จะเรียกว่า ultimate ก็ไม่เชิงนะครับ มันเป็นท่าระเบิดตัวตายนะ ผมมองว่าร่างคนนะคือ damage มันโอเคนะ เพราะว่ายิงเป็นรายตัวไปนะครับ damage อาจจะไม่แรงก็ เอ้ย รุนแรงนะครับ แต่ว่าต้องแลกมาด้วยการที่ตัวเราจะตายง่ายขึ้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นหุ่นไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โห ข้างบนเสร็จแล้วเนี่ย
Of my temple's power.
ซิมานัทอยู่ไหนวะ ซิมานัทอยู่ตรงนั้น แพ็กกำลังกันดันกลางเลยไหม หรือจะเอายังไงกัน มีสิทธิ์ที่จะ combo skill ultimate กันได้หน่อยนึงเหมือนกันนะเนี่ย ผมลืมมองเรื่องที่ว่าทีมผมมีเซราตูนนะครับ แล้วก็เรียวลิกเองด้วยนะ คือมีสิทธิ์ที่จะขังศัตรูเขาเอาไว้ให้ผมระเบิดคาร์บอมกับที่ได้ เพราะฉะนั้น ตัดไอ ulti ไล่นาน7วิออกไปก่อนเลยนะ ไม่ใช้ละ <laughs> เปลี่ยนใจ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันไล่นานเกินไปนะครับ การที่มีเพื่อนเรามาขังให้เดี๋ยวมันจะไม่ได้ผลนะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ถอยเว้ย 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 จะตามกันจริงๆใช่ไหมฮะตามกันจริงๆใช่ไหมใช่ไหม ตายครับ ไอ้เหี้ยคุณ โอ้ยบุดหวิดสุดๆอะบอกเลย อ้าว ตัวจริงนะเนี่ย นี่ตัวปลอม ตัวจริงอยู่ทางนี้ ตัวจริงอยู่ทางนี้อ่ะ นี่เขาล่องหนไปแล้วนะ เมื่อกี้เราระเบิดซอนย่าตายคาที่ไปหนึ่งตัวนะ
There goes a
นี่แหละครับ เพราะว่านี่ขนาดว่าไล่แบบปกติ พวกเขายังเกือบรอดกันหมดเลยนะเมื่อกี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแบบ7วินะ ผมว่าน่าจะไม่ได้กินแหละ น่าจะไม่ได้กินใครเลยอะ <laughs> ทันไหม โอเค ได้ทุกคน ได้เลือด ต้องค่อยๆวิเคราะห์กันไปนะฮะ talent นี้ เอาอะไรดีเอ่ย เอาเป็น Defense Matrix Slow ฝั่งตรงข้ามแล้วกันนะครับ เผื่อใช้ช่วยไล่ฆ่ากับช่วยเพื่อนได้บ้างในระดับหนึ่งนะ เอื้อ รถยิง ไอ้ป้อมยิง ยิงเข้าไปยิงเข้าไปฮะเรายิงเข้าไปฮะยิงเข้าไปฮะ
Of the sun
เราขวางเพื่อนเราจากข้างหน้าไว้ให้นะ โอ เคครับเขาฆ่าตัวหลังกันได้
Soon they shall bask in my
โอ้คงต้องกลับก่อนแล้ว <laughs> ข้างล่างสุดโอเค สิ่งที่ต้องไม่ลืมเลยก็คือเรื่องของ Objective นะครับ
My magic flows
เพราะว่าด่านนี้มันก็ยิงแรงอยู่นะเสานี้
the temples.
บินไหมฮะเรา
Guardians, do not let
เดินทางได้ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับด้วยการอัพ talent อันนี้มานะเขา fight กันจริงๆป่ะ ช่วยฮะ ตุบตับตุบตับตุบตับตุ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 บ slow มัน slow มัน slow มันฆ่ามันฆ่ามัน slow แล้ว slow แล้ว สังเกตว่าเมื่อกี้ slow ให้เห็นแล้วนะครับเขาเดินหนีแทบไม่ออกกันนะตายตายหมู่แน่นอนครับงานนี้ชนแม่งอีกทีตายโอเค ทำเล่นไปทำมาเล่นไป damage ตัวเราเนี่ยไม่จัดก็จริงนะครับแต่ว่าเน้นที่ว่าเนี่ยครับ skill ป่วนคู่ต่อสู้เนี่ย ค่อนข้างโอเคนะครับไม่ใช่ธรรมดานะผมกลับก่อนแล้วแต่ผมตาย ไม่อยากให้หุ่นแล้วแตกกับซีซัวนะ
Killing spree.
ก็เดี๋ยวแวะขึ้นไปกันด้านบนสักหน่อยหนึ่งแล้วกันครับเพราะว่า creep เยอะมากเลย
Choose a talent.
เน้นฟาร์มเลเวลให้เพื่อนไปในตัวนะทีนี้ ไปหนึ่ง
The magic of the temple sleeps.
ulti เจ้าปัญหา นะ เอาอะไรดีล่ะทีนี้ ผมตั้งใจว่าปลายทาง เนี่ยจะไปเล่นเป็นโหมดคนแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามเขามีโนวานะ
Until I choose otherwise.
การเล่นโหมดคนเนี่ยอาจจะไม่ work เพราะว่าเขาสามารถล่องหนและจะ burst damage ใส่ร่างคนของเราเนี่ยให้ตายได้แบบง่ายๆแต่การไปใช้ bunny hop เนี่ยผมก็ไม่ชิน กระโดดแล้วก็เป็น CC ช่วยลดให้เพื่อนเหรอ ก็ได้อยู่คิดว่าคงต้องเป็นอย่างนั้นเอาไปฮะ แล้วก็เนี่ยซ่าเหลือเกินเลยเนี่ยฮะ มาเด้มาเด้ อยู่ใกล้ๆเขาไปฮะต้องไล่บี้เขาไปฮะสำหรับลีหมิงนะ เซ็งว่ะยอมไม่เอาแล้วไปแล้ว พอแล้วอย่าตามมาพอแล้วไม่สู้ เราหากองหนุนกันนะ อยู่ยิ่งไกลยิ่งแย่จริงเลยหุ่นผมจะระเบิดเอา เลเวลทีมเรานำฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับฝั่งตรงข้ามเขายังไม่มี ulti กันนะ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้ถ้า fight ได้ผมว่าโอเคมากๆเลยนะ ยังไงยังไงเอ้ยหุ่นพัง ตุบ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 ยี่เอ้ยหลบ ไม่มีใครมาช่วยจริงๆเหรอ มาก็ฆ่ามันได้แล้วเนี่ย <laughs> ยืนรอให้ เขามากันช้านะ หุ่นเราพังเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่เสียเลยนะครับฝั่งตรงข้ามเขาได้ EXP ไปถึง 50% นะครับจากการ ที่เราหุ่นพังนะครับ ถ้าเราตาย การตายของดีว่าเนี่ยเขาจะนับเป็นแบบว่าทีละ50นะครับหุ่น50คน50นะรวมกันเป็น1ตัวพอดีนะ เพราะฉะนั้นทั้งที่ดีก็อยากให้หุ่นแตกบ่อยครับมันก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะโดยการที่ไปแจก EXP ฝั่งตรงข้ามนะครับ มาตีใส่ใครโอ้ซิวนัทว่ะ ตายไหมโอเค ยังไงกันต่อยังไงกันต่อ ต้องถามละ ปึ๊บ จอดอันติเบลจัดไป โหได้แค่นี้ว่ะไม่มีใครตายเลยเหรอ อ๋อแต่ก็โซนเขาออกไปได้ครับถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะ
My magic flows
เมื่อกี้วงแตกนะถือว่าก็น่าจะโอเคอยู่
Guardians, do not let these mortals.
ผมคิดว่าแบบฝั่งเราเขาแบบจะอันติ กันไว้ได้สักคนสองคนนะทำให้ฝั่งนั้นหนีไม่ได้นะ เมื่อกี้ถ้าผมเข้าไปแล้วใช้ท่ากระโดดสโลว์เนี่ยผมว่าน่าจะ work กว่านี้นะคิดช้าไปหน่อยครับ เอาใหม่นะ กระเด็นข้างล่างข้างล่างข้างล่างด้วยตรงนี้ให้จบๆไปก่อน เรายิงไปให้ยิงเก็บเกียรตินะฮะ อันนี้เอาเป็น หุ่นพังแล้วไม่พังจะดีไหม มันจะช่วยยื้อตัวเราเองให้ตายยากขึ้นนะครับ กับ หุ่นเลือดเยอะขึ้นเอาเป็น ผมเอาเป็นหุ่นพังแล้วไม่พังแล้วกันนะแบบว่าพอเลือดหมดแล้วหุ่นเราจะยังไม่ระเบิดนะครับจะมี เกราะขึ้นมารับ damage ได้อีกในระดับหนึ่งนะ ตายครับข้างล่างตายยับครับตรงนี้ หูยังไหวอยู่เหรอนะ <laughs> มันไม่ได้เหรอนะฝั่งเขามาหมดนะ ต้องยอมเสียไปครับต้องแลกกันไปนะ ระหว่างนี้เรามาฟาร์มเลเวลตรงกลางครับเยอะมากเลย
My temple's magic subsides. Find something else to fight over.
เย้ creep ก็ยิงผมจังเว้ย ตุบตับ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 ไปฮะ ตับตุบตับตุบตับไปฮะ รัวกระสุนใส่ไปฮะโอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ ขอตัวนี้ก่อนนะ <laughs> อีกฝั่งเลเวลเริ่มจะตามมาทันแล้วฮะ ข้างบนนะผมว่า ผมกลัวข้างบนเขาจะตายมากเลยอ่ะ มาช่วยซิวนัทก่อน ทันไหมเนี่ย <laughs> จริงๆไม่ต้องมาก็ได้ละมั้งเขายิงจะตายหมดอยู่แล้วนะ นิดนึงนะนิดนึงขอยิงหน่อยโอเค <laughs> แล้วยังไงต่อ เรียวลิกเขาไม่กลับเลยว่ะผมกลัวเขาจะตายอะเรื่องของเรื่องเฮ้ยโอ้โหอีกฝั่งเอาบอสไปไปไปเรากลับเลยนะ โหเขาเงียบๆเลยเขาดันเอาบอสกันเลยนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมกำลังมาช่วย เยอะอยู่นะ ปังโคตรมัน ตุ๊บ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  เอาเด้เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เฮ้ยใจเย็นๆดิโอ้อยู่ไม่ได้ละอยู่ไม่ได้ละ ช่วยไม่ได้ครับคุณพังไหมเนี่ย พังแน่นอนนะจังหวะนี้ผมจะตายซ้ำด้วยล่ะ Help somebody help ยิงสู้แม่งกันแล้วกัน ได้เว้ย <laughs> โอ้ชีวิตหนีไม่ออกนะต้องยิงสู้มันละ
Decent. Within the temple.
Soon they shall bask in my
พอจะตามมาเอาผม ขนาดนั้นก็เราไปกับเซราตูนดีกว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่าคือรถได้ฮะร่างคนลืมไป ไปแล้วไปแล้วพวกเสือไปแล้ว กำลังไปกำลังไปกำลังไปลูกพี่แข็งใจหน่อย ไอ้นั่นมันหายอะฝั่งนู้นอะ จริงๆถ้าเล่นแบบรู้กันเนี่ยเซราตูนเขาถ้าเขาอัพเป็นหยุดเวลามาเนี่ยจะใช้คู่กับท่าระเบิดของผมได้ดีมากๆเลยนะ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าเขาอัพหรือเปล่านะทีนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยื่อมาก็ยิงแม่งเข้าไป ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเข้าไปตุ๊บตับตุ๊บตับเข้าไปฮะ ปิ้ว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 สนใจทางนี้ก็หน่อยก็ดีนะ
Choose a
<laughs> หลีหมิงมาแล้วหลีหมิงจะเอายิงยิงยิงแม่งยิงแม่ง ตามตามตามมายิงมัน เดี๋ยวตายฮะ
That's the end of your killing spree.
<laughs> โอ้ยพลาดนะ ข้างหน้าเราแบบเขาสนใจกันแต่ตัวที่เขาไล่นะเขาไม่ได้ดูตัวข้างหลังเลยนะ ผมก็เลินเล่อไปด้วยนะครับจริงๆน่าจะขึ้นหุ่นนะอันนี้อัพเป็นเพิ่ม damage ร่างมนุษย์ขึ้นมานะครับให้ยิงแรงขึ้น 75% นะครับช่วยได้เยอะเลยนะ ชนะ fight เหรอลีหมิงยังรอดอยู่ต้องเอาลีหมิงให้ได้ครับไม่งั้นเนี่ยเขายิงลูกบอลเพลินเลยนะ สวยอยู่สวยอยู่ วันนี้เข้ากันต่อครับแพนด้ากระโดดเข้ามารับให้เพื่อนรับให้เพื่อนรับให้เพื่อนตายให้เพื่อนไปแล้วครับแพนด้า โอ้ยน่าสงสารจริงๆเชนนะครับ
I believe that was your
ก็เป็นหน้าที่ของแท้งนะฮะเพื่อนกำลังโดนตามฆ่าอยู่นะครับลีหมิงเขารอดนะในบ้านปลายนะ โอ้แล้วข้างล่างนี่เพลินมากเลยอะ <laughs> ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
My temple's power has been expended.
กันก่อน จนถึงตอนนี้นี่ยังสูสีสูสีอยู่นะครับเกมมันยังทรงๆอยู่นะ
Stronger.
ผมนี่แทบไม่ได้ใช้ระเบิดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเก็บเกรดยากด้วยนะ
I must retreat.
การจะเก็บเกรดระเบิดให้ได้ไวที่สุดเนี่ยต้องเอาหุ่นเราไปโดนตีนะครับซึ่งมันก็จะพังไปเลยแหละเพราะว่าไม่มีตัวฮิวนะครับถ้ามีตัวฮิวจะช่วยได้เยอะเลย เพราะการที่เราโจมตีมันจะเก็บเกรดได้ขึ้นช้ากว่าถูกตีนะครับ จังหวะนี้ก็เดินตามเพื่อนไปก่อนแล้วกัน ไม่ได้ยิงเลยว่ะ เอ้ยเข้าไปโดนป้อมยิงสักทีสองทีเฮ้ย slow มันไว้ slow มันเอาไว้ก่อนเรา slow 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 ตุ้ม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 เอาเด้เอาไหมล่ะเอากันใช่ไหมเอากันใช่ไหม ไอตัวหลังเนี่ยเสร็จแน่ๆแหละไอตัวหลังเนี่ย ฆ่ามันให้หมด ตุบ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 เรียบร้อยนะฮะ
Decent.
นะครับการ ultimate ของเราบางทีถึงจะฆ่าไม่ได้ก็ตามนะครับแต่เป็นการโซนนะ
Double.
โซนให้ฝั่งตรงข้ามเขาไม่กล้าเข้ามานะครับสังเกตว่าเมื่อกี้ตรงตัวป้อมเนี่ยเขาหายไปหมดเลยนะ เพราะว่าแน่นอนนะครับถึงว่า มันจะโดนยากยังไงก็ตามเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่อยากเสี่ยงเข้ามาโดนนะครับเพราะโดนแล้วมันแรงนะ นี่แหละที่ร่างคนผมยิงแรง ร่างคนผมยิงแรงผมมั่นใจผมยิงสู้ ไอ้นี่นี่ ชนแม่งเลย <laughs> slow slow มันไว้ slow มันเอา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 ไว้ยิงมันยิงมันเพื่อนยิงมันยิงมันหุ่นกูพังอีกแล้ว เดี๋ยวว่าหุ่นพังหุ่นพังเดี๋ยวเอ้ยใจเย็นยังไม่พังโอ้พังแล้ว ได้อยู่นะได้อยู่ยิงไปยิงไป คนเรายิงแรงฮะถ้าเพื่อนอยู่เยอะเนี่ยเราน่าจะไม่ตายง่ายๆยิงไปฮะ <laughs> ยิงนัดละ200ผมว่าแรงเหมือนกันนะไม่ใช่เบาๆเนี่ย
Deserve my attention.
รัวเข้าไปรัวเข้าไป อัพยิงแรงขึ้นมาเอ้ยธนาเดียโบ ยังไงหนีได้ไหมหนีมาหนีมาเอาตัวรอดมาโอเคเยี่ยมเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะไม่กลัวหรอกเดินไปคนเดียวไม่กลัวหรอกยิงตายเอ้ยเดี๋ยวหุ่นโอ้โหไม่ทัน
The temples. Guardians, do not
อันนี้เป็นอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับนี่แหละคือปัญหาของเกมนี้นะคือฝั่งตรงข้ามเขามีโนวานะครับเขาต้องโฟกัสที่ร่างคนของเราอยู่แล้วนะ เพราะว่าร่างคนของเรามันบางจริงๆนะครับแล้วก็ skill เอาตัวรอดแทบจะไม่มีเลยนะครับซึ่งเพราะว่าผมไม่ได้อัพมาเลยนะไม่ได้อัพท่ากลิ้งท่าอะไรมา ทีนี้โดดอยู่กับที่จะแรงขึ้นอันนี้ผมว่าน่าจะแทบไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าจังหวะกระโดดเนี่ยยังไงเราก็ต้องไล่ตามไป slow นะ ก็ต้องมาเพิ่มเป็น knockback โอ้โห ยิงเขาแล้วให้กระเด็นเนี่ยผมว่ามันก็ยากอ่ะเพราะว่าเราไม่อยากให้เขากระเด็นนะธรรมดาก็ตามยิงยากอยู่แล้ว น่าจะต้องเอาเป็นอันนี้นะครับ อันนี้คือว่าเวลาหุ่นลงจะทำ damage ได้เล็กน้อยก็ยังดีครับอัพไปแล้วกันนะ โอ้ยเข้า fight กันแล้วนะครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างแจกกติกันลืมล่ำลืมล่ำเลยครับโนวาตอนนี้ซูมเข้ามาหมดไปแล้วนะครับน่าจะโดนตายไป1คนนะครับได้อยู่ครับได้เปรียบ team fight ครับซิวนัทไล่ครับ3-1 3-1 3-1โดนงัดบิงกลับมาบิงกลับมาโดดกลับมาหมีทุบแพนด้าทุบ เอาไวกิ้งแทงเอาไวกิ้งแทงเรียวลิกครับ warp ตัวเองหนีออกมานะครับสรุปว่า fight แพ้ฮะแต่ผมกำลังมา ผมกำลังมา รอผมก่อนผมกำลังมา โอ้กูได้แค่ช่วยเพื่อนแล้วล่ะ <laughs> ไม่มีระเบิดนะผมก็เข้าเองไม่ได้นะถอยครับถอยครับสู้ไม่ได้นะ เฮ้ยบอสเกิดว่ะยังไงเราไปเอาบอสไหม ไหนๆมันจะเอาบอสเราเอาไปเอาบอสดีกว่าว่ะ นะครับเราต้องอาศัยจังหวะนี้นะครับในการ ทำอะไรก็ได้นะครับให้ทีมเรานั้นไม่เสียเปรียบจนเกินไปนะครับ
Foes have annihilated a
<coughs> ฝั่งตรงข้ามเขาได้ objective ไปก็จริงนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งเราต้องมาเอาแคมป์หรือไม่ก็เอาบอสให้ได้นะครับ ในขณะที่เขายังไม่รู้ตัวนะ
Bind these mercenaries into our service.
รีบเลยครับเรา ผมแทงเลยนะ คนอยู่ครับกลาง field กลาง field ไปฮะเราน่าจะโดนเบาลงไม่รู้ใช้กับบอสได้หรือเปล่านะ <laughs> โอ้ยเจ็บเดี๋ยวโอ้โหก็แรง ผมจะตายก็ตรงนี้แหละ ขอบินก่อน ไอ้พวกที่เกิดเมื่อไหร่จะมาช่วยกันวะ ยิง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  ไม่ยอมหุ่นพังใช่ไหมเนี่ยเอ้ยยังไม่พังเออพังจนได้วะโอ้ยเซ็งเลย โอเคครับอย่างน้อยได้บอลนะฝั่งตรงข้ามเขาไม่เอะใจนะครับ จะบอกว่าไม่เอะใจไหมอ๋อเขาต้องการบ้านนะเขามาไม่สามารถมาได้นะครับถ้าเข้ามาในบ้านเขาอาจจะแตกกันเลยนะ อีกสักฝูงไหมอีกสัก ฝูงไหม ไม่มีใครช่วยเลย แทงหน่อยพวก ยิงแรงอยู่ เดี๋ยวยิงให้ ยิงให้ ยิงไปฮะ ยิงไปฮะเรา จริงๆ ถ้าจะเน้นล่างคนเนี่ย ultimate เอาเป็น Big Shot มาผมว่าก็โอเคอยู่นะ เพราะว่ามันใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ด้วย cooldown แค่3วินะ นี่ไง เราจะเรียกหุ่นจุดตกลงได้แล้วฮะ เดี๋ยวหาจุดตกแป๊บ ตรงนี้นี่แหละ ลงแม่งเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โซน โอ้โห stun โคตรสวยอะ โนวา โอ้เซ็งว่ะ เมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะ <laughs> มันยืน ulti ใส่ผมนะโนวานะ เข้าทางเขาเลยนะ ผมก็ไม่ได้ไปโฟกัสเขาด้วยแหละ แต่โอเคครับ ก็ทีมเขาตายหมดนะ ช็อตเมื่อกี้ถือว่าโอเคแล้วครับ
Light of the sun grows.
ที่ stun เมื่อกี้เป็นบอสใช่ไหมน่าจะเป็นบอสแคมป์ที่เราเก็บมาได้เขา stun ให้ผมใช้ ulti นะเมื่อกี้
My
น่าจะโดนเต็มๆไปคนหนึ่งนะครับ คนสองคนได้แหละ ก็ชนะมาได้นะครับ เกมนี้ก็จะประมาณนี้นะ ยังเล่นเก๊ๆกังๆอยู่นะครับ เพราะว่านั่นแหละผมก็ เพิ่งจับได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เรื่องของ Talent เนี่ยยังเลือกอัพใช้ตามสถานการณ์ได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวแท้งที่มีความ จะบอกว่ายังไงดีล่ะ มี skill ในการโซนเป้าหมายค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับ i Self Destruction เนี่ย ระเบิดทีนึงเนี่ยแบบว่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่อยากมาอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วนะครับ ยังไงเขาก็ต้องหนีนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะวางจุดที่จะระเบิดเนี่ย เราต้องวางจุดยุทธศาสตร์ให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราวางไม่ดีเนี่ย วางอยู่ในดงของเพื่อนเราเนี่ย มันก็ทำอะไรไม่ได้นะ เราต้องพยายามที่จะ เข้าไปตรงกลางวงของศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้ skill นี้นะ มันจะช่วยได้เยอะเลยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นในเกมนี้นะครับ 2-3 ครั้งที่ผมใช้นะครับ ผมพยายามที่จะไปใช้อยู่ที่ แนวหลังของศัตรูนะครับทำให้เขาจะหนีไปข้างหลังก็ยากนะครับ เพราะว่าอาจจะมีสิทธิ์โดนระเบิดได้นะครับ หนีมาข้างหน้าก็จะไปโดนทีมฝั่งเราที่รอ team fight อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นสายแท้งที่ มี skill ป่วนศัตรูเยอะด้วยนะครับ ด้วยการบินชนเนี่ย ผมถือว่าทำลายจังหวะศัตรูได้ดีมากๆเลยนะครับ จากการบินชนในหลาย ๆ ครั้งที่ผมบินชนใส่นะ แล้วก็ damage มันก็มีด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่มี รวมถึงการอัพ talent ไอ้เจ้า shield นะครับMatrix มันชื่อ skill อะไรนะ Defense Matrix เนี่ย ที่ผมอัพ talent เป็นให้มัน slow ครับ ถือว่าช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ ใช้ slow ศัตรูเนี่ย ช่วยทีมเราก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ตาม ไล่ฆ่าศัตรูที่กำลังหนีก็ได้นะครับ แต่เราไม่สามารถฆ่าได้เองนะต้องให้เพื่อนไล่ยิงให้นะครับ เพราะว่าระหว่างที่เรากาง field เนี่ยเราไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองนะ ก็สำหรับ D.Va part นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไว้มีโอกาสจะหยิบมาเล่นให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ถ้าเล่นได้คล่องๆมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ เร่งทำคลิปออกมาให้ได้รับชมกันก่อนแล้วกันนะครับ เป็นแนวทางการเล่น D.Va นะครับ สไตล์ของผมก็น่าจะประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็พักเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ มีคำแนะนำติชมยังไงก็ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ